มันคือฝันที่ผมมีไว้ตอนที่ผมเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพใหม่ๆ แล้วก็เคยมีข่าวว่าไบรอัน ร็อบสันจะเอาไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากไปเล่นที่ยุโรป มันเป็นสิ่งที่เรารักมากที่สุดอะผมว่าฟุตบอลมันเป็นอาชีพที่แบบดีที่สุดในโลกแหละในความรู้สึกผมนะเราได้สนุกไปกับมัน แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ ซึ่งเราโชคดีที่แบบเราได้ทำอาชีพนี้
Goeie dubbelpaas met Brebels. Daar zit wat in. Legt die bal terug. Vermijl trapt hem niet binnen. Wat is dit een ongelofelijke kans.
เราได้มีโอกาสไปเล่นที่ประเทศเบลเยียม โอชลูเวน ด้วยสัญญาระยะเวลา 5 ปีครึ่ง จริงๆแล้วนะเวลานั้นครับผมแต่ว่าโอเคแหละพอเราไปอ่ะ มันมีทั้งมีความสุข มีทั้งช่วงเวลาที่มันรู้สึกแบบโดดเดี่ยวก็มีหรือช่วงเวลาที่แบบ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังบ้างก็มีอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาไทยแล้วครั้งหนึ่งด้วย ยังติดอยู่ในใจว่าเราอยากจะกลับไปสู้อีกครั้งหนึ่งอ่ะเราอยากจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเอาชนะมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือในใจตอนนั้นคิดแบบนั้น จริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าที่ผมไปไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียมหรือเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะผมมองว่ามันเป็นกำไรชีวิตแหละ เพราะว่า โอเคมันถามว่ามันบั่นทอนไหม คือผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าคือเราไปเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองอ่ะเราไปท้าทายตัวเองอ่ะโอเคเราก็มา นั่งคิดนั่งทบทวนกับตัวเองว่า มัน เราก็ได้ประสบการณ์อะไรมามากพอแล้วมากถึงระดับที่ว่า มันมองหนทางที่จะไปต่อตรงนั้นยังไม่เจอ ก็เลยเลือกที่จะ กลับมาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะทำให้เรามีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตัดสินใจกลับมา เป็นที่ที่เหมือนบ้านหลังที่สองของผมอีกแล้วแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น บรรยากาศทีมงานทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่อยู่ในสโมสรนะมันก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วมันก็เหมือนเราได้กลับมาเจอครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งผมก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นการที่ตัดสินใจไม่ได้ยากเมืองทองตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ใน position เดียวกับที่ก่อนที่ผมจะไปเบลเยียมอันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งว่าเฮ้ยเราเกิดจากที่นี่เราก็อยากที่จะตอบแทนตรงนี้ให้มันมากที่สุดอะซึ่งการที่จะพาเมืองทองไปอยู่ในจุดที่มันเคยอยู่อะมันก็คือเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งแต่ส่วนที่จะกลับไปทีมชาติหรือเปล่าอะ เราอยากไปนะแต่ว่า ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้การที่เราควบคุมได้คือ รักษาตัวเองกลับไปซ้อมกับเมืองทองทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วตรงนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนตัวแล้วผมยังมั่นใจว่าผมคือที่หนึ่งอยู่ คือผมมองว่างั้น
เวียดนามเก็บได้ครับ เปิดยัดเข้ามากวินครับ
คือในใจโอเคแหละคนอื่นจะมองไง
รับเข้าศอกได้ครับจังหวะเปิดของ
ไม่รู้แหละแต่เรารู้ว่าเรา ที่ผ่านมาเราทำอะไรมาบ้าง
วีออเดนนะครับ
คือถ้าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วใครจะมามั่นใจในตัวเรา คือในส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจว่าเฮ้ยผมแม่งก็ เอาเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งโอเคแหละมันที่ผ่านมามันอาจจะขาดแค่ เกมการเล่นที่เราไม่ได้มีมากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าคือผมมองว่าผมก็ยังเชื่อว่าตัวเองก็มีดีพอที่จะเล่นได้ ฟุตบอลมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วอ่ะแล้วก็คือผมรู้สึกมีความสุขที่แบบ ที่ผ่านมาคือมีความสุขที่ได้ไปสนามฟุตบอลได้ไปเล่นฟุตบอลแต่ว่าถ้าวันหนึ่งแล้วมันต้องเปลี่ยนบทบาทอ่ะผมก็ยังอยากจะอยู่ในวงการนี้อยากจะ นำสิ่งที่เรามีอ่ะติดตัวมาตั้งแต่ทั้งชีวิตอ่ะอยากที่จะแบบถ่ายทอดให้เขาอยากที่จะ เฮ้ยในเมื่อวันหนึ่งแต่ก่อนเราเป็นนักฟุตบอลเราเห็นโค้ชแบบเนี้ยโอเคเขาดีเว้ยดีแบบนี้ดีแบบนั้น แต่ว่าเฮ้ยมันจะดีกว่านั้นนะถ้ามันเติมมันนี้เข้าไปเงี้ยมันก็มีมาอยู่ในหัวเราแล้วถ้าวันหนึ่งเราเป็นโค้ชเราก็อยากที่จะเอาทุกอย่างแล้วก็เอาสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเพิ่มตรงนี้ได้ถ้ามันเพิ่มตรงนั้นได้อะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็เลยเป็นความท้าทายว่าเราอยากจะไปอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ถ่ายทอดให้เขาฟัง โอ้โหตอบไม่แบบไม่ต้องคิดมากเลยพี่ถ้าย้อนกลับไปได้ยังไงก็ไป 200% 300% ล้านเปอร์เซ็นต์ ไปชัวร์ๆเพราะว่า ถ้าไม่ไปอ่ะมันจะติดอยู่ในใจตลอดว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นเราไปแล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ยถ้าไม่ไปเมื่อ5 ปีที่แล้วนะพี่วันนี้ถ้าแบบ วันนี้ก็คงจะแบบนึกย้อนอยู่ว่า ถ้าไปแล้วทำไมเราไม่ไปวะมีโอกาสแล้วทำไมเราไม่ทำ ถ้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยโอเคพอได้ไปปุ๊บมันรู้มันเห็นทุกอย่าง ที่ผ่านมา มันถือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหประสบการณ์ที่เงินก็หาซื้อไม่ได้ ใช่ครับก็ยังไงก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่ดี